ทำนามันก็เหนื่อยอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีก็คือว่า มันได้ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ ว่ากล้ามเนื้อของเราหัวใจปอด แล้วก็เส้นเอ็นมันเป็นยังไงบ้างปีนี้นะครับมันเหนื่อยกว่าเดิมไหม ถ้าเหนื่อยกว่าเดิมก็แปลว่าแก่แล้วนะแต่ถ้าพอยังทำได้ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงต้นนะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับวันนี้ก็มีพายุ เข้า สามสี่ วันครับ อันนี้วันที่สามแล้วที่เพิ่งมีแสงแดดออกมานะครับ แล้วก็สำหรับนาดอนนะครับ ใครที่เป็นนาดอนที่ไม่ค่อย ได้น้ำนะครับ ในปีที่ผ่านๆมาปีนี้น้ำจะดีมากครับ น้ำหลากทุ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัชพืชนะครับที่มัน ชอบขึ้นในแปลงนานะครับ ช่วงที่มีการ หว่านนะครับ แล้วก็มีน้ำ แล้วนะครับ บางต้นนะครับเขาก็ นะครับ ถ้า ไม่สังเกตดีๆนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับต้นข้าวนะครับ ถ้าเราแยกแยกไม่ออกนะครับ ก็จะรู้อีกทีก็ตอนที่ต้นข้าวมันโตแล้วนะครับ มันก็จะปะปนนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันแก่เต็มที่มันจะก็จะกลายจะเป็นดอกนะครับ บางอันก็เป็นดอกสีดำๆนะครับ เวลาที่เราเกี่ยวข้าวแล้วเอาข้าวไปสีเป็นข้าวสารเนี่ย จะเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งมันก็จะปนไปกับข้าวนะครับทำให้ข้าวไม่สวยแล้วก็ มันจะแย่งอาหารของ ข้าวด้วยครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าตอนนี้หอยนะครับ ผมว่าหอยเชอรี่ระบาดนะครับเนี่ยลักษณะของ หอยเชอรี่นะครับเนี่ย ไข่ก็จะเป็นสีแบบนี้ฮะ ถ้าใครมองว่าเป็นปัญหาก็เป็นปัญหานะครับหอยเชอรี่นะครับ แต่บางคนก็เลือกที่จะเอาไป นะครับทำปุ๋ยก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าใครมีเป็ดมีไก่ที่เลี้ยงอยู่นะครับ ก็ถ้าโตนะครับ ก็เอาไป สับนะครับ แล้วให้เป็ดให้ไก่กินได้ครับระบาด ไวมากครับหอยเชอรี่นะครับ อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับนี่ ถ้าโตเต็มที่ก็จะใหญ่แล้วก็จะมีความเหนียวมากกว่านี้ ไม่เป็นประโยชน์กับทุ่งนานะครับ วัชพืชพวกนี้ อันนี้เป็นต้นข้าวนะครับ ข้าวที่กอออกจะสมบูรณ์ เราก็สามารถ สามารถแยกนะครับ เป็นสาม สามต้นก็ได้ แล้วก็ดำตรงที่ มันว่างๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เวลาที่มันแตกกอขึ้นมาก็เต็มบริเวณได้ครับ สำหรับ ต้นข้าวที่เราจะเอามาซ่อมนะครับ ถ้าจะสังเกตว่าต้นไหนนะครับที่มัน สมบูรณ์แล้วก็ยาวนะก็สังเกตดูจากความสูงและความเขียวของผมก็จะเป็นแปลงนี้ เนี่ยจะใช้พวกนี้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ต้นข้าวที่เราจะเอาไปซ่อมนะครับ ก็ลักษณะลำต้นก็จะใหญ่อวบแล้วก็ยาว มันไม่จมน้ำนะครับก็จะใช้พวกนี้นะ ในการไปซ่อมนะครับ สำหรับคนที่สามารถนะครับ ดูแลแปลงนาให้มันสะอาด สะอาดได้ก็จะให้ผลผลิตที่ดีครับ ที่แน่ๆเลยก็คือเรื่องของวัชพืชนะที่จะไปแย่งปุ๋ย ของต้นข้าวนะก็จะหมดไปด้วยนะครับ ก็ นาหวานนะครับที่ มีต้นทุนนะครับน้อยกว่านาดำนะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ความสะอาดของแปลงนะครับที่มันจะ น้อยกว่าแล้วก็ผลผลิตน้อยกว่านะครับ อันนี้คือผมถางหญ้าออกหมดแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นได้ชัดเจนคือคือในเรื่องของ การงอกของผลผลิตนะมันจะน้อย เพราะว่าเม็ดข้าวมันงอกขึ้นมาบางทีก็เกิดมั่ง ตายบ้างไม่งอกบ้างแล้วก็พวกปู พวกหอยมันกินนะครับ แต่ถ้าเป็นนาที่มีการปักดำนะต้นกล้ามันก็จะโตในระดับหนึ่ง มันจะมีความทนทานนะครับ ก็จะทำให้ผลผลิตสม่ำเสมอได้นะครับ โดยส่วนมากนะครับแต่บางทีก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปครับเพราะว่ามัน มีปัจจัยหลายอย่างสำหรับคนทำการเกษตรนะครับ นะครับอันนี้ ตอนนี้หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะครับเอาหญ้าออกด้านข้างแล้วก็จะ เอา ข้าวนะครับที่มี ขนาดนี้ฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูผมถอนมาแล้ว เนี่ยครับ ก็คิดว่าน่าจะโอเคเอาไปซ่อมนะครับซ่อมบริเวณนี้ให้เต็มนะครับ พอต้นข้าวมันโตมันแก่เต็มที่แล้ว เดี๋ยวประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เดือนหนึ่งครับมันก็จะแตกกอเต็มนี้แหละ เราก็ดำห่างๆเอานะครับ ตกแปลงตัวนี้ก็จะเต็มก็จะไม่เวิ้งก็จะไม่ว่างแบบนี้แล้วนะครับ จำนวนต้นข้าวนะครับที่จะใช้ในการซ่อมนะครับก็ ประมาณ สี่ถึงห้า ต้นครับเพราะว่าบางทีก็เผื่อ มันตายแล้วก็เผื่อพวกปูพวกหอยกินด้วยนะครับถ้าห้าต้นนี่ก็น่าจะปลอดภัยกว่านะ ในการปักดำ แล้วโอกาสที่จะรอดนะครับ ก็ไม่ต้องชิดมากนะครับของผมก็ประมาณนี้ฮะ พอมันโตมามันก็จะแตกกอก็จะเต็มเนี่ยฮะ ยิ่งห่างก็ยิ่งแตกกอใหญ่ครับแล้วก็ผลผลิตก็จะดีด้วยครับ นะประมาณห้าต้นห่างประมาณขนาดนี้ฮะ ชาวนาเขาก็จะเลือกใช้วิธีนี้กันนะครับ เวลาที่ ข้าวหวานนะครับมันห่างแล้วก็โดนพวก ปูพวกหอยแล้วก็บางทีก็ถูกน้ำท่วมนะก็จะใช้วิธีการซ่อมแบบนี้นะครับ ก็ได้ผลนะครับ แต่ถ้าใครมี นาเยอะๆก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ อาจจะเลือกใช้วิธีอื่นได้นะครับ ของผมปีนี้ทำนาไม่เยอะครับ ก็เลยพอมีเวลาดูแลได้ทั่วถึงนะฮะ ซ่อมเสร็จแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้อาจจะดูภาพไม่ออกนะว่ามันจะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับต้องรอให้มัน ตั้งต้นแล้วก็แตกกอนะครับ มันก็จะเต็มตรงนี้ครับเผลอๆก็จะสวยกว่าฝั่งนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฝั่งนี้มันหนาแน่นนะฮะ อันนี้ก็จะแตกเป็นกอดีนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับวันนี้ เอาบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ฤดูการทำนาปีนี้นะครับมาฝากนะครับ ทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งครับ แดดอ่อนๆนะครับวันนี้บรรยากาศนะครับ อันนี้ผมอาจจะย้อนแสงนิดนึงครับดูไม่ชัดนะครับ ยังมีแปลงนี้ด้วยครับที่ยังไม่ซ่อมนะครับเดี๋ยวก็ทยอยซ่อมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพาไปจุดอื่นนะครับ ทำนามันก็เหนื่อยอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีก็คือว่า มันได้ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับว่า กล้ามเนื้อของเราหัวใจปอด แล้วก็เส้นเอ็นมันเป็นยังไงบ้างปีนี้นะครับมันเหนื่อยกว่าเดิมไหม ถ้าเหนื่อยกว่าเดิมก็แปลว่าแก่แล้วนะแต่ถ้าพอยังทำได้ก็ถือว่าโอเคครับ นะครับ ทำนาเหนื่อยแต่ถ้าทำแล้วมันก็ มันก็รู้สึกดีนะครับมัน ได้อยู่กับธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็ หายใจโล่งครับ โล่งด้วยแล้วก็มันได้ทำใน มันเป็นผลผลิตของเรานะครับแล้วก็ได้ดูธรรมชาติใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะครับ ถ้าใครชอบกินหอยนะครับ ช่วงนี้ก็มาตรงที่น้ำไหลนะครับ เนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้ ที่แปลงผมของผมส่วนมากก็จะเป็นนะครับ หอยเชอรี่มากกว่าครับ ช่วงนี้ระบาดเยอะเลยนะครับ นะครับ หอยเชอรี่มีเยอะ ก็จะเก็บไปแล้วก็ไปตำแล้วก็โยนให้เป็ดกินนะครับ ที่บ้านก็เลี้ยงเป็ดเหมือนกันนะครับ นะพวกเป็ดพวกไก่ชอบกินนะครับหอยเชอรี่ น้ำเย็นดีครับ ก็จะเป็นน้ำจากฝนนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้นะครับ ที่เต็มคลองนะครับ แต่ท่านแล้งของผมก็จะเป็นพวกโซลาร์เซลล์นะครับ ที่มาเปิดใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนนะครับ เวลาที่เหนื่อยก็สามารถนั่งได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ซ่อมไปบางส่วนแล้วก็ ว่างๆก็จะซ่อมอีกให้เต็มนะครับ พื้นที่นะครับ วันนี้ก็ พักผ่อนก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ